มาส์กหน้าบาทเดียวจ้านะคะ ตัวนี้เป็นมาส์กตัวดังตัวฮิตแม่นะคะ ใครยังไม่เคยใช้ยังไม่เคยลองนะคะ กดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ วันนี้ราคา flash sale ให้เลย ปกติเขาขายแผ่นละ 30 บาท วันนี้เปิด flash sale ให้พี่ๆเลยจ้ะราคาเหลือเพียงแค่ 1 บาทเท่านั้นเลยแม่ ตุนได้ตุนเก็บได้เก็บเลยนะคะ ตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้านะคะ ดูแลผิวหน้าอย่างล้ำลึกกันไปเลย วันนี้ flash sale ให้จำนวนจำกัดนะจ๊ะเฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเลย ใครยังไม่ชำระเงินระวังราคาจะดีดไปเป็น 30 บาทน้องไม่รู้ด้วยนะ วันนี้ flash sale ให้จำนวนจำกัดนะจ๊ะแม่100ออเดอร์แรกเท่านั้นเลยค่ะ โอ้โห ตะกร้าขึ้นฮอตแล้วจ้ะพี่ๆจ๋าตะกร้าขึ้นฮอตแล้วค่ะ ใครยังไม่กดใครยังไม่ชำระเงินนะคะ รีบกดชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ มีให้เลือกหลากหลายสูตรเลยพี่ๆจ๋านะคะ สูตรไหนขายสุดค่ะ โอ้โห แม่ขายดีทุกสูตรเลยน้องบอกเลย พี่ๆเนี่ยมีปัญหาด้านไหนนะคะ มากดเลือกในตะกร้าได้เลยนะคะ น้องมีให้เลือกหลากหลายสูตรเลย ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีแตงกวานะคะหน้ากากมะเขือเทศว่านหางจระเข้น้ำผึ้งนมแพะนะคะ ทับทิมคอลลาเจน มีหมดเลยแม่หรือว่าให้ความชุ่มชื้นนะคะว่านหางจระเข้มาร์กโยเกิร์ตต่างๆ ก็มีให้เช่นกันเนาะใครที่มีปัญหาเรื่องแบบว่าผิวหมองคล้ำดำเสียดำแดดมานะแม่อยากได้ตัวช่วยบำรุงผิวกันไปนะคะ กดมาร์กหน้าไปมาร์กได้เลยนะคะ วันเว้นวันก็ได้วันนี้ราคาเหลือแค่บาทเดียวเท่านั้นเลยจ้ะพี่ๆจ๋ามีคูปองจัดส่งฟรีไหมคะ มีค่ะแนะนำให้สั่งซื้อ 49 บาทขึ้นไปนะคะ วันนี้ได้รับคูปองจัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางลูกค้าใหม่กดติดตามกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามานะคะพี่ๆจ๋าพิมพ์เข้ามาได้เลย ตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตแล้วแอดมินบอกเหลือไม่ถึง 20 ออเดอร์แล้วแม่ไวมาก 20 ออเดอร์สุดท้าย ปกติเราขายกันแผ่นละ 30-35 บาทแล้วแต่สูตรแต่วันนี้จัดเต็มให้พี่ๆเลยใครเข้ามาในไลฟ์วันนี้นะคะเซอร์ไพรส์กันไปแผ่นละบาทเท่านั้นพี่ๆจ๋าแผ่นละบาทเท่านั้น ตุนได้ตุนเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งมาร์กหน้าเนี่ยจะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นขึ้น ช่วยบำรุงผิวหน้าเนาะแม่เนาะอะไรที่มาแบบผิวแห้ง แต่งหน้าไม่ติดแต่งหน้าแล้วลอกเป็นขุยคุณพี่ใช้มาร์กหน้าตัวนี้นะคะ ไปมาร์กหน้าก่อนนอนได้เลย ตื่นเช้ามาผิวหน้าเต่งตึงกันไปเลยจ้ะวันนี้ flash sale ให้จำนวนจำกัดเลยค่ะแม่เหลือแค่1 บาทเท่านั้นเลยค่ะ รีบกดรีบเก็บได้เลยนะ มี จะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครยังไม่ชำระเงิน ระวังราคาจะดีดไปเป็นราคาเต็ม วันนี้น้อง flash sale ให้จำนวนจำกัดเลยเหลือแค่1 บาทเท่านั้น ใครกดแล้วสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยพี่ๆ ใครอยากได้สินค้าไวนะคะ น้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย กรุงเทพปริมณฑลรอไม่เกิน 3 วันถึงแน่นอนจ้ะพี่ๆจ๋าส่วนพื้นที่ต่างจังหวัดหรือพื้นที่ห่างไกลก็รอไม่เกิน 4 วันถึงแน่นอน วันนี้ราคาเหลือแค่ 1 บาทเท่านั้นเลยจ้ะพี่ๆจ๋านะคะ ใครที่แบบว่าไม่มั่นใจนะคะ อยากรู้ว่าอุ๊ยใช้สูตรไหนดี พิมพ์เข้ามาสอบถามได้เลยพี่ๆจ๋านะคะ วันนี้ราคา flash sale จำนวนจำกัดเลยจ้ะอุ๊ยแอดมินบอกว่าเหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะ จะปิดตะกร้าแล้วนะแม่ เดี๋ยวจะทิ้งตะกร้าไว้ไม่เกิน 1 นาทีนะคะ น้องจะปิดตะกร้าแล้วแล้วราคามันจะเด้งไปเป็นราคาเต็ม ใครไม่อยากจ่ายราคาเต็ม 35 บาทนะคะ คุณพี่กดชำระเงินตอนนี้ได้เลย น้องเห็นพี่ๆเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นกันรัวๆเลยนะคะ รีบกดสั่งซื้อชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะจ๊ะ